ปรามจนเป็นภาพความรุนแรงครับที่มีการปะทะกันสองฝ่ายมันถึง
ไม่ได้ปราบปรามพูดดีๆ ฮะ ไม่มีปัญหาหรอกนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยมีการแบบ
ก็ขัดเนี่ยก็ขัดกฎหมายป่ะ ขัดหรือเปล่า ขัดไหม
ก็ขัดนะครับ
อ้าวขัดไม่ต้องพูด
แต่ ทำไมไม่เปิดพื้นที่เขาบ้างครับ
เปิดพื้นที่ยังไงก็ตอนนี้ขอเวลา จะทำอะไรจะเปิดพื้นที่อะไร เปิดพื้นที่ยังไงเอาบอกมาเนี่ย
ก็คือแบบให้
ก็เปิดให้เปิดเวทีให้พูดเปิดเวทีให้ทำเปิดหรือเปล่า เปิดหรือเปล่า
ก็เปิดแล้วนะ
อ้าวโอ้ย
แต่ภาพคือว่ามันเป็นหลายกลุ่มมากมีทั้งที่ขอนแก่นที่
อ่ะ ก็เหมือนกันทั้งนั้นเราเปิดเวทีให้พูดเวทีให้ชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจเปิดทั้งนั้นไม่ได้เปิดให้มาแสดงออกถึงความขัดแย้งไม่ใช่
ก็แสดงว่าถ้ามีนักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวก็จะต้องเข้ามาหยุด
ก็ต้องผิดกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามนั้นแล้วมีกฎหมายทำไม อ่ะ
จะมีการเปิด
แต่นักศึกษาเขาไม่เชื่อมั่นว่าการแก้ไขปัญหาที่มาจากวิธีการรัฐประหาร
ไม่เชื่อยังไงล่ะก็นี่ก็ทำให้ดีดีแล้วว่าทุกอย่างคนส่วนใหญ่ก็โอเคเนี่ย อ้าวคนส่วนใหญ่ก็โอเคว่าตรงเนี้ยมันดีอยู่แล้วมันคือความสงบอยู่แล้วก็ขอเวลาไม่ได้บอกว่าจะยึดไปอย่างเงี้ย500 ปีเมื่อไหร่วะ
รัฐมนตรีคะ
เขามีรถแบบอยู่แล้ว
แต่ดูแล้วนักศึกษาก็ออกมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นท่านมองว่าจะเป็นการปลุกขบวนการได้ไหมคะ
ไม่ใช่เยอะขึ้นหรอกครับมันก็นั่นนะก็เนี่ยประมาณนี้แหละประมาณนี้คนที่นั่นเนี่ยไม่คิดก็ผมก็บอกว่าขอร้องท่านนักศึกษานะครับขอร้องว่าต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาเนี้ยรัฐบาลกำลังทำเพื่อให้เกิดความมั่นคงเพื่อให้เกิดความปรองดองเกิดขึ้นนะครับทุกอย่างมันอยู่ที่กฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ถ้ารัฐธรรมนูญเนี่ยออกมาแล้วทุกฝ่ายยอมรับได้มันก็จะเกิดความปรองดองเกิดขึ้นเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยนะครับมันก็รอให้เขาทำกฎหมายรัฐธรรมนูญให้ดีนะครับถ้ามันไม่ดีก็ต้องพยายามไงทำให้ดีก็ต้องเนี่ยต้องเสียเวลานิดนึงก็ไม่ได้ยึดไปตลอดชีวิตเมื่อไหร่หรอก
แต่วิธีการคือมันมีแบบเจ้าหน้าที่ก็ทำร้ายร่างกายอย่างเงี้ยครับ
ทำร้ายยังไงเขาบอกว่าห้ามไม่ทำไม่ได้ทำร้ายทำร้ายยังไงวะไปดูเอามาดูพูดส่งเดช
แล้วเห็น
อย่างเงี้ย
มีภาพที่ว่ามีนักศึกษาไปอยู่โรงพยาบาล
เขาไปทำไงเอ้ยเขาก็ผลักดันเขานั่นเขาไม่ให้ทำก็ควบคุมก็ไปขัดขืนเขาทำไม เขาไม่ได้นั่นไม่มีล่ะผมก็ขอร้องไงบอกตรงนี้เวลาที่กำลังทำกติกา
10 โมงแล้วประชุม
แล้วทำไมคุณถามแบบนี้ล่ะอ้าวผมจะถามคุณเนี่ยทำไมถามแบบนี้คิดยังไงอ้าวบอกที่อธิบาย
คือเผื่อเป็นการแบบ
คิดยังไง
เจ้าที่รัฐกับนักศึกษาจะได้มีแบบคุยกันได้บ้าง
เราไม่มีเวทีเหรอมีเปล่า มีไหม
ก็มีครับ
อ้าวโถ่เอ้ยเปิดช่องแล้วมันจะพูดแล้วอะไรอีกอ้าว พวกแกนี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง พูดไม่ค่อย
ได้เวลา
อายุ
พี่
พูดภาษาคนไม่รู้เรื่อง
ได้เวลา
ผู้นำคสช.จะไปพบนักศึกษาด้วยตัวเองบ้างไหมคะเพื่อแบบเป็นการเปิดใจซื้อใจ
อะไรนะครับ ไม่มีเขาก็สื่อไปหมดแล้วนะครับคือทุกคนเนี่ยที่ทำหน้าที่คสช.เนี่ยมันถึงระดับลงไปข้างล่างถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารอะไรเนี่ยรู้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาหัวหน้าลงไปหรอกครับนะเขามีมันก็ต้องแหมทุกคนต้องถึงผม
ผ่านขั้นตอน ขั้นตอน
ตอน
ลงไปอีกลงไปไม่จำเป็นหรอกครับ
เผื่อ พี่ป้อมไปจะ คุยกับน้องๆได้
ก็คุยเนี่ยคุยให้ฟังอย่างเงี้ยแหละครับก็นี่แหละสื่อมวลชนต้องช่วยกันช่วยผมดิช่วยถ้าบอกว่าดีตรงนี้ก็ดีเว้นไอ้นั่นน่ะถามมันยังไม่รู้เรื่อง
ช่วยอยู่แล้ว ช่วยอยู่แล้วอยู่อย่างนี้ตั้งอีก 2 ปีก็ดีนะ
พูดโอ้หลังมาคุยตัวตัวเลยมา
โอ้ดีเลยสัมภาษณ์พิเศษ
สงบดีอยู่นี่2 ปีก็ดีเรียบร้อยดี
เนี่ยมาอ่านอย่างเงี้ยพูดอย่างเงี้ยนะ
อ่า
นี่เสียหายพูดไปตามรถแบบอย่าไปบอกว่าจำนวนเท่านั้นเท่านั้นไม่เอานะกำหนดชัดเจนไม่ได้
สิ่งสำคัญคือต้องให้กำลังใจกันในการ
นะครับ
ใช่ใช่
ทำงานใช่ไหม
ใช่ก็ต้องช่วยเขาและเพราะว่าเจ้าหน้าที่
ต้องให้กำลังใจ
เออให้ความดาวหน่อย
ทุกคนเขาก็เหนื่อยนะเขาเหนื่อยทุกคนนะ
ใช่
แล้วมาเจอคำถามแบบนี้มันไม่ได้คำถามเพื่อสร้างความขัดแย้งไอ้อย่างนี้ต้องเอาไป
ไปปรับทัศนคติ
เอาไปเข้าค่าย
ทำไม
เอาไปเข้าค่าย
ใช่หรือเปล่าเห็นเปล่าไอ้อย่างเงี้ยคนสร้างความขัดแย้งเปล่า
เออ ปัจจัยไว้ก่อน
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่
ครับ
เขาเปิดทุกอย่างให้แล้วทุกอย่างทำให้แล้วนะฝ่ายความมั่นคงก็พยายามที่จะดูแลให้เกิดความสงบนะ เราไม่ได้โอ้โหไปอะไรละเมิดสิทธิมนุษยชนไปกำหนดเนี่ยไปกำหนดนี่ไม่มีก็เรายึดกฎหมายนะครับมันต้องเข้าใจ ครับ
ได้เวลา
โอเคคร
ขออย่าง
ครับผมครับ
ับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยว
ได้